ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโชเซ่เฟลิกซ์ ดิอาซจากมาก้ารายงานว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลไปแล้วถึงสามฉบับเพื่อขยายสัญญาใหม่ของเขา แม้จะเป็นแบบนั้นแต่หงแดงเองก็ยังคงยืนยันอีกครั้งว่าพวกเขาจะไม่มีทางขายแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ออกจากทีมไปในช่วงเดือนมกราคมนี้อย่างเด็ดขาด และถึงแม้ว่าอเล็กซานเดอร์โนจะปฏิเสธข้อเสนอสัญญาหลายฉบับจากลิเวอร์พูลแต่ผู้คนในเมอร์ซี่ไซด์ก็มั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่เนื่องจากเขาเป็นเด็กที่พัฒนาฝีเท้าในอะคาเดมี่ของสโมสรตั้งแต่เด็กและเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับที่นี่และไม่ใช่แค่เขาที่มีสายสัมพันธ์กับสโมสรเท่านั้นแต่มันเป็นทั้งครอบครัวของเขาอีกด้วย ดูเหมือนว่าสื่อสเปนเองก็เริ่มที่จะหมดมุกเล่นข่าวนี้แล้วเพราะทางเทรนนั้นปิดข่าวแบบเงียบจริงๆนะครับเรื่องสัญญาของเขาในตอนนี้ ฟาบิโซโรมาโนรายงานว่า สโมสรลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วในเวลานี้ หงแดงกำลังอยู่ในขั้นตอนช่วงสุดท้ายของการเจรจาในเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่กับกองหลังกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปีของพวกเขาเนื่องจากผู้เล่นแสดงความชัดเจนว่าเขาต้องการอยากที่จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปให้นานยิ่งขึ้น ตอนนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินการไปมากแล้วและน่าจะเหลือแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น เมื่อวานในเกมกับฟูแล่มนั้นอีบูเองก็เดินทางมาเชียร์เพื่อนร่วมทีมที่สนามแอนฟิลด์ด้วยและไม่มีเครื่องป้องกันที่เข่าอีกแล้วและเดินได้ปกติดีแล้ว ตอนนี้เห็นว่าเจ้าตัวกำลังอยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูร่างกายและออกกำลังกายในโรงยิมสำหรับโปรแกรมพิเศษเพื่อที่จะกลับไปฝึกซ้อมภาคสนามได้อีกครั้งน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จากนี้นะครับ ไทยเวลารายงานว่าแน่นอนว่าเจ้าเปโดศูนย์หน้าของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั้นสนใจและพร้อมมากที่จะย้ายไปเข้าร่วมกับทีมใหญ่แล้วและเขาเองก็รู้สึกพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะก้าวขึ้นไปและเล่นให้กับสโมสรบิ๊กซิกในอนาคตข้างหน้านี้มีรายงานระบุว่าศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสาม ปีนั้นอยู่ระหว่างการเจรจาเบื้องต้นกับทั้งแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลสำหรับการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นั้นน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงเนื่องจากไบรตันมองว่าการสูญเสียผู้เล่นตัวเก่งของพวกเขาไปในช่วงหน้าหนาวนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะถูกใจเจ้าเปโดอย่างมากเลยทีเดียวเนื่องจากโปรไฟล์ของเขานั้นตรงตามที่สโมสรกำลังมองหาอยู่เลยนะครับ ตัวแทนโรเบิร์ตสัน เลวิส สตีลนักข่าวสายลิเวอร์พูลจากเมลออนไลน์ออกมาเผยถึงเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลังจากที่ตอนนี้ทุกคนเริ่มมองว่าใกล้หมดเวลาของแอนดรูโรเบิร์ตสันที่เริ่มโรยราแล้ว โดยสตีลวิเคราะห์ว่าในส่วนของแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายของฟูแล่มที่ทำสองแอสซิสต์ในเกมกับลิเวอร์พูลอาจจะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ยากทั้งเรื่องค่าตัวที่น่าจะสูงรวมถึงอายุของเขาที่จะ ยี่สิบแปด ปีในปีหน้าแล้วซึ่งเป้าหมายที่ดูเป็นไปได้ก็คือมิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติของโดมินิกโซโบสไล สตีลอธิบายเพิ่มเติมว่าในส่วนของเคอร์เคสนั้นสล็อตเคยติดตามตั้งแต่สมัยคุมอาร์เซเอามาแต่นักเตะย้ายมาตอนเขาย้ายไปคุมทีมเฟยนูร์ดแล้วขณะเดียวกันริชาร์ด ฮิวจ์ผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลก็เป็นคนดึงเคอร์เคสมาร่วมทีมบอร์นมัธเมื่อซัมเมอร์ก่อน ส่วนเป้าหมายอื่นๆก็จะมีไรอันอัตนูรีของวูฟแฮมตันรวมถึงลิเวอร์พูลเองก็จับตาสถานการณ์ของอัลฟองโซเดวิสที่จะหมดสัญญากับบาเยิร์นในซัมเมอร์หน้าเช่นกัน ลาสแตมป้ารายงานว่าลิเวอร์พูลได้กระโดดเข้าร่วมวงเพื่อทำการแข่งขันในการไล่ล่าคว้าตัวซามูเอเล่ริชชีมิดฟิลด์ตัวรับของโตริโน่แล้วในตอนนี้โดยมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้สามารถเล่นได้ในทุกตำแหน่งในแดนกลางและคาดว่าค่าตัวของเขาจะสูงกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์อย่างแน่นอน ทั้งนี้แหล่งข่าวที่มานี่นับว่าเป็นแหล่งข่าวในเมืองตูรินเป็นหนึ่งในสื่อที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดของอิตาลีเลยทีเดียว แอนดี้โจนส์จาก The Athletic Football รายงานว่าจากที่ผ่านมาเรามักที่จะเห็นเขาสงบและเยือกเย็นอย่างมากแม้จะมีปฏิกิริยาข้างสนามในการแสดงอาการต่างๆแต่ในเรื่องแท็กติกเขาจะค่อนข้างที่จะรัดกุมมากๆเลยทีเดียวพูดง่ายๆว่าเล่นฟุตบอลเอาชัวร์เลยในสไตล์ของเขาแต่หลังจากลิเวอร์พูลตามหลังฟูแล่มหนึ่งต่อศูนย์และเหลือสิบคนตั้งแต่ในนาทีที่สิบเจ็ดของเกมอาร์เนอร์แสดงให้เห็นว่าเขาจำเป็นต้องลุยเขาก็พร้อมที่จะลุยและตอบโต้แบบหนักแน่นได้ด้วยเช่นกัน ลิเวอร์พูลมีการปรับแผนการเล่นโดยยึด สาม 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 เพื่อใช้กับช่วงเวลาที่เหลือและนั่นก็ว่าระห่ำมากแล้วแต่ก็มีการสลับสับเปลี่ยนไปใช้ระบบ สาม สี่ สอง ที่ถูกคิดค้นเดี่ยวนั้นในไม่กี่นาทีในช่วงพักครึ่งและกุญแจสำคัญในระบบนี้เป็นไรอันกราเฟนแบร์กที่ต้องขยับลงไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับเฟอร์กิลฟานไดค์โดยมีโจโกเมสเป็นเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนและเอาเทนอเล็กซานเดอร์โนขยับเข้าไปจ่ายบอลด้านใน นี่คือความเสี่ยงแบบสุดๆเพราะอย่างที่เห็นฟูลแลมพยายามจ่ายบอลเข้าแนวลึกของลิเวอร์พูลโดยผ่านกองหลังสามคนและการสวนกลับมาแต่ละครั้งของพวกเขาก็มักที่จะมีผู้เล่นมากกว่าหรือเท่ากันเสมอ แต่หงแดงก็เอาตัวรอดมาได้จนโดนเล่นงานในนาทีที่เจ็ดสิบหกขึ้นนำของฟูลแลม แต่หลังจากนั้นไม่นานอาร์เนอร์มีการปรับแท็กติกและระบบใหม่อีกครั้งโดยการใช้ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ โดยใช้แนวรุกสี่คนและการมาของฮาวิเอลเลียต ดาร์วิน นูนเญซ และดิโก้โชตาที่เล่นร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และหลุยส์ ดิอาซในสนามและมันได้ผลอย่างที่เห็นในช่วงตั้งแต่นาทีที่เจ็ดสิบเก้าไป หลังจบเกมอาร์เนอร์พูดถึงแท็กติกนี้ด้วยว่ามีนักข่าวชาวดัตช์สองคนอยู่ที่นี่ในสนามแอนฟิลด์และผมเชื่อว่าพวกเขาไม่แปลกใจกับวิธีการเปลี่ยนตัวที่ผมทำเราแค่คิดที่จะนำผู้เล่นทุกคนที่สามารถทำประตูเข้ามาได้ลงไปในสนามจากนั้นการได้เห็นพวกเขาทำงานหนักโดยการเคลื่อนที่แบบไม่มีบอล ดังนั้นเรามีนักเตะห้าหรือหกคนที่เน้นนักเตะแนวรุกเป็นหลักแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีผู้เล่นในสนามแค่สิบคนเพื่อพยายามทำให้คู่ต่อสู้ออกห่างจากประตูหรือไม่ให้พวกเขายิงประตูเพิ่มได้และยังคงสร้างโอกาสได้เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นการทำงานในระบบนี้ซึ่งดาวินและโชต้ามีผลกระทบอย่างมากแต่คนที่มีผลกระทบค่อนข้างมากที่ผมชอบก็คือเอลเลียตและตอนนี้เขากลับมาแล้ว รู้วิธีเอาชนะคู่แข่งก็ว่ายอดเยี่ยมแล้วแต่อาร์เนอร์รู้วิธีการเอาตัวรอดจากความพ่ายแพ้ได้นี่สุดยอดเลยจริงๆแม้ผลเสมอจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังแต่การไม่แพ้โดยตามหลังถึงสองครั้งและเหลือผู้เล่นสิบคนในสนามที่ต้องเล่นราวๆเจ็ดสิบแปดนาทีรวมทดเจ็บอย่างที่เขาบอกหลังจบเกมเลยว่าเขาไม่สามารถขออะไรนักเตะได้มากไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เปิดเผยถึงช่วงเวลาที่เขาได้รับโทรศัพท์จากเจอร์เก้นคล็อปในการชักชวนเขาย้ายจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปยังสโมสรลิเวอร์พูล เมื่อเจอร์เก้นคล็อปโทรหาผมครั้งแรกเขาบอกผมว่าเขากำลังทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทีมลิเวอร์พูลและโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางเขาต้องการปรับปรุงมาในช่วงซัมเมอร์และเขายังบอกกับผมว่าเขาเห็นว่าผมมีลักษณะการเล่นที่คล้ายกับอิลคายกุรกันตอนที่เขาเล่นกับเขาที่ดอร์ทมุนด์เขาบอกผมว่าเขาคาดหวังว่าผมจะเป็นแบบนั้นและเชื่อว่าผมจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตข้างหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย แต่คุณรู้อะไรไหมเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรหรืออธิบายอะไรให้มากเพื่อทำการโน้มน้าวให้ผมตัดสินใจเพราะผมต้องการอยากที่จะย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีแล้วที่เขาโทรหาผมปัจจุบันตอนนี้แม็กก้าพ้นโทษแบนทั้งสองการแข่งขันจากสองนัดที่ผ่านมาแล้วและเขาฟิตมากและพร้อมที่จะลงเล่นยืดเส้นยืดสายในเกมที่จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันพุธนี้อย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์กับความยอดเยี่ยมของไรอันกราเฟนแบกในเกมลิเวอร์พูลเสมอฟูแล่มสองต่อสอง เขาสร้างความประทับใจมากเหมือนกับทุกคนที่อยู่ในสนามหรือดูเกมนี้ไรอันทำผลงานได้โดดเด่นอีกครั้งการเคลื่อนที่แบบไม่มีบอลที่เท้าคืออะไรที่ยอดเยี่ยมมากเขามักจะอยู่ในแนวรับสุดท้ายของเราในเกมนี้มันเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเขาแต่เขาก็ทำได้ดีอย่างมากและเมื่อมีบอลที่เท้าเขาก็เข้ามาในแดนกลางมันเป็นผลงานที่โดดเด่นของเขาแต่ผมไม่คิดว่าเราต้องให้เครดิตกับเขาเท่านั้นผู้เล่นคนอื่นๆที่เล่นอยู่ข้างๆเขาและรอบๆเขาก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันและผมเองก็ไม่สามารถที่จะขออะไรพวกเขาได้มากกว่านี้อีกแล้วสิ่งที่เราต้องพยายามทำและต้องทำให้ได้ก็คือการครองเกมและมีบอลเอาไว้กับเราให้ได้เยอะที่สุดด้วยผู้เล่นสิบคนเราต้องการสร้างโอกาสได้มากขึ้นและพยายามเปิดเกมรุกมากขึ้นน่าเสียดายสำหรับเราบางทีโอกาสเดียวที่พวกเขาได้รับเมื่อเรามีผู้เล่นสิบคนมันสามารถนำไปสู่ประตูของพวกเขาได้ เลวิสโบเวอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด รายงานว่าโอเว่นเบคแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปีที่ลิเวอร์พูลปล่อยยืมตัวนั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและพัฒนาฝีเท้ามากขึ้นเรื่อยๆกับแบ็กเบิร์นโรเวอร์อยู่ในขณะนี้ในเกมเมื่อคืนนี้เบคเองก็ยิงประตูให้กับทีมได้ในการเอาชนะลูตันทาวน์ไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ไม่ใช่แค่ยิงประตูได้เท่านั้นแต่เขายังมีส่วนร่วมกับเกมได้ดีมากอีกด้วย ปัจจุบันตอนนี้เบคกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับร็อบเอ็ดเวิร์ดกุนซือของทีมแบ็กเบิร์นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น สิบสาม เกมทุกรายการยิงไป หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ นับตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับแบ็กเบิร์นได้สัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลนี้เบคพัฒนาและยกระดับของตัวเองขึ้นอย่างมากและตอนนี้ก็เป็นกำลังสำคัญของทีมและมีส่วนช่วยให้ทีมอยู่ในอันดับที่ ห้า ของตารางและช่วยให้ทีมมีโอกาสลุ้นเข้าไปอยู่ในพื้นที่เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้แล้วในเวลานี้โอเว่นเบคมีสไตล์คล้ายๆกับคอนเนอร์แบรดลีย์เลยทั้งคู่มีการยิงประตูได้ดีเช่นกันถ้าเติมขึ้นมาแล้วเชื่อว่าปรีซีซั่นนี่สนุกแน่ๆถ้ายังไม่มีการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี้นะครับเบคเองก็มีโอกาสสร้างความประทับใจได้เช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ